สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเอ่อเรื่องจากอรรถกถาโลมหังสชาดกในพระไตรปิฎกนะคะ
ครับผม
คือเรื่องนี้มีที่มาน่าสนใจนะคะ เป็นการตอบโต้คำวิจารณ์
ใช่ครับ
ของพระสุนคตะ
ท่านนี้เคยอุปถากพระพุทธเจ้า แต่เอ่อต่อมากลับบอกว่าพระองค์ไม่มีคุณสมบัติอะไรจริงจังแบบนั้นเลย
ค่ะ กล่าวหาว่าไม่มีอุตริมนุษยธรรม
ใช่ครับ
แล้วก็บอกว่าคำสอนเป็นแค่การคาดเดา ไม่ได้ช่วยให้พ้นทุกข์จริง
อืม
ซึ่งพระพุทธองค์ก็เลยทรงตอบโต้ด้วยการเอ่อเล่าเรื่องอดีตชาติ
เพื่อจะชี้ให้เห็นว่าพระองค์เคยผ่านการปฏิบัติแบบสุดโต่งที่สุนัขตะกำลังเอ่อชื่นชมอะนะคะ มาก่อนแล้ว แล้วก็รู้ว่ามันไม่ใช่ทางที่ถูก
ค่ะผม คือพระสารีบุตรท่านได้ยินเรื่องนี้เข้า
ครับ
ท่านก็เลยนำความไปกราบทูลพระพุทธเจ้า
พระองค์ก็ตรัสตอบว่าเอ่อสุนัขตะเนี่ยพูดด้วยความโกรธ
แล้วก็ความไม่เข้าใจจริง
ไม่รู้จริง แล้วที่น่าสนใจคือพระพุทธองค์ก็ทรงยืนยันนะ ว่ามีคุณสมบัติเหล่านั้นจริง
ๆ ค่ะ พวกอภิญญาหกพลสิบไวยสารชัยยานสี่อะไรพวกนี้
ๆ ใช่ครับ คือยืนยันว่ามีจริง แล้วก็เตือนด้วยว่าถ้ายังปฏิเสธไม่แก้ความเห็นผิดเนี่ย มันเอ่ออาจจะนำไปสู่นรกได้
โห แรงเหมือนกันนะคะ
ครับ และประเด็นสำคัญคือพระพุทธเจ้าชี้ว่าสุนัขตะไปเลื่อมใสในสิ่งที่เรียกว่ามิจฉาตบะ
มิจฉาตบะ คือการบำเพ็ญตนแบบผิดๆเหรอคะ
ครับ เป็นแนวทางของนักบวชนอกศาสนาชื่อโกรคติยะ ที่แบบทรมานตนเองมาก
อ๋อ แล้วแทนที่พระองค์จะเอ่อโต้แย้งตรงๆ กลับเล่าเรื่องอดีตชาติแทน
ๆ ใช่ครับ คือเรื่องโลมาหังสชาดก ซึ่งเกิดเมื่อเอ่อเก้าสิบเอ็ดกัปที่แล้วนานมาก
กับนี่คือเอ่อนานมากจริง ๆ นะคะ
ๆครับ เพื่อจะบอกว่าเนี่ยพระองค์เองนี่แหละเคยลองผิดลองถูกกับมิจฉาตบะแบบนั้นมาแล้ว
แต่ก็น่าคิดนะคะว่าทำไมคนที่เคยอยู่ใกล้ชิดอย่างสุนัขตะ ถึงไปเอ่อชื่นชมการปฏิบัติที่มันดูสุดโต่งขนาดนั้นได้
อืม ผมว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าการปฏิบัติที่มันเห็นชัดๆนะครับ แบบทรมานกายมากๆ
ค่ะ
เห็นเป็นรูปธรรม
ใช่
มันดูขลังหรือว่าดูน่าเลื่อมใสกว่า การฝึกฝนจิตใจข้างในที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
อ๋อ เข้าใจได้ค่ะ คือมันเห็นความพยายามชัดเจนกว่าก็อาจจะดึงดูดใจคนที่ไม่เข้าใจแก่นแท้ได้ง่ายกว่าเนาะ
ครับผม ประมาณนั้นเลย ทีนี้ย้อนไปในอดีตชาติตอนนั้นพระโพธิสัตว์หรือก็คือพระพุทธเจ้าในชาตินั้นนะครับ
ค่ะ
ท่านก็บวชเป็นอาชีวัก
ใช่ค่ะ ชีเปลือยเลย เพื่อจะลองตบะแบบสุด
โห ไม่นุ่งผ้า คลุกฝุ่น อยู่คนเดียวในป่า เห็นคนก็หนี
ๆหนีเหมือนสัตว์ป่าเลยครับ
ครับ แล้วก็เอ่อถึงขนาดฉันโคมัย
โคไมนี่คือมูลโคเหรอคะ
ใช่ครับ ฉันมูลโคเป็นอาหาร แล้วก็ ทรมานตนด้วยความหนาวความร้อนแบบสุด
กลางคืนตากหิมะ กลางวันตากน้ำค้าง พอร้อนก็เอ่อตากแดด กลางคืนก็อยู่ในป่าทึบไม่มีลม
ๆ ครับ เรียกว่าทำทุกอย่างที่มันจะทรมานร่างกายได้
โหดมากค่ะ
แล้วตอนนั้นก็มีคาถาผุดขึ้นในใจท่าน บรรยายสภาพตอนนั้นเลยว่า เราเร่าร้อนแล้ว หนาวเหน็บแล้ว อยู่ผู้เดียวในป่าอันน่าสะพรึงกลัว เป็นคนเปลือย ไม่ได้ผิงไฟ
เป็นมุนีขวนขวายแล้วในการแสวงบุญ โห สะท้อนความมุ่งมั่นมาก ๆ เลยนะคะ ตอนนั้น
มุ่งมั่นมากครับ แต่ว่าเอ่อบำเพ็ญไปถึงขนาดนั้นแล้ว ผลเป็นยังไงครับ
นั่นสิคะทำถึงขนาดนั้นแล้วมันนำไปสู่อะไรต่อ
จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้ครับ คือพระโพธิสัตว์ทรงเห็นนิมิตบางอย่าง
มิมิต
ครับ ที่บ่งบอกถึงนรก
อืม
ท่านก็เลยตระหนักรู้ทันทีเลยว่า เฮ้ย การปฏิบัตินี้มันไร้ประโยชน์
อ๋อค่ะ ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์จริง
ไม่ใช่เลย ก็เลยทรงเอ่อละทิ้งการบำเพ็ญแบบนั้นทันที หันมายึดถือสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นที่ถูกต้อง
ค่ะ แล้วก็ได้ไปเกิดที่ดีขึ้น
ครับ ไปเกิดในเทวโลก แล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงเชื่อมกลับมาปัจจุบันเลยว่า อาชีวกในชาดกนั้นน่ะคือพระองค์เอง
อ๋อ ชัดเจนเลยค่ะว่าที่ปฏิเสธแนวทางสุดโต่งเนี่ยไม่ใช่แค่คิดเอา แต่คือเอ่อลองมาแล้วรู้แล้ว
ครับ ประสบการณ์ตรงเลย ซึ่งประสบการณ์นี้แหละครับที่เป็นรากฐานของทางสายกลางที่ทรงค้นพบในภายหลัง
สรุปแล้วเรื่องนี้ก็เลยเอ่อไม่ใช่แค่การตอบคำวิจารณ์เฉยๆนะคะ
ครับผม
แต่เป็นการเปิดเผยให้เห็นถึงที่มาที่ไปของคำสอน โดยเฉพาะเรื่องทางสายกลาง
ใช่ครับ ว่าที่ปฏิเสธการทรมานตนเนี่ย เพราะได้ลองมาแล้วจนรู้แจ้งจริง ๆ ไม่ใช่การคาดเดา
มันชี้ให้เห็นความต่างชัดเลยนะคะ แล้วระหว่างเอ่อปัญญาที่เกิดจากการรู้จริง กับการปฏิบัติที่ดูเคร่งครัดภายนอก แต่ข้างในอาจจะไม่ได้อะไรเลย หรืออาจจะผิดทางไปเลยก็ได้
ถูกต้องครับ ดังนั้นชาดกเรื่องนี้ก็เลยมันกระตุ้นให้เรากลับมาคิดนะ ว่าในเส้นทางการฝึกฝนตัวเองเนี่ย
ค่ะ
ไม่ว่าจะทางโลกหรือทางธรรม
ใช่ค่ะ
อะไรคือเครื่องชี้วัดความก้าวหน้าที่แท้จริงกันแน่
อืม เราจะแยกแยะได้ยังไง ว่าความเพียรที่เราทำอยู่เนี่ย มันถูกทางแล้วจริง ๆ หรือเป็นแค่การทุ่มเทแรงกายแรงใจไปในทางที่มันเอ่ออาจจะดูน่าทึ่ง แต่สุดท้ายมันไม่ได้ประโยชน์ หรืออาจจะพาหลงทางไปเลย
เหมือนอย่างที่พระโพธิสัตว์เคยเจอมาแล้ว แล้วก็เรียนรู้มาแล้วโดยพระองค์เองนั่นแหละครับ